สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ผลหวยลาวออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ นี้เราก็จะมาอยู่ที่สูตรหวยลาวสูตรที่หนึ่งกันนะคะ นี่นะคะ ผลหวยลาวก็ออก เลขที่ ผลหวยลาวนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปเลขกันนะคะในวันที่ยี่สิบสามนะคะวันจันทร์ มีนาหกสามนะคะ เลขหวยลาวที่ออกนะคะออกที่ ข้างบนนะคะศูนย์ สามแปดนะคะ ข้างล่างแปดศูนย์นะคะ ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในสูตรของเรานะคะในวันจันทร์ที่เราคำนวณกันเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาย้อนนิดนึงนะคะ สี่สองหนึ่งสองนะคะ เราจะใช้สี่กับสองบวกกันนะคะ สี่บวกสองเท่ากับหกนะคะ นับเพิ่มแต้มเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้านะคะ นี่เราก็จะได้เป็นหกเจ็ดแปดเก้านะคะ มาดูคู่ชนนะคะหนึ่งบวกสองเท่ากับสามนะคะ นับเพิ่มแต้มเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกนะคะ เราก็จะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ คู่ชุดที่หกนะคะ หกสามหกสี่หกห้าหกหกนะคะ คู่ชุดที่เจ็ดนะคะ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าและเจ็ดหกนะคะ คู่ชุดที่แปดนะคะแปดสามแปดสี่แปดห้าและแปดหกนะคะ คู่ชุดที่เก้านะคะเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าและเก้าหกนะคะ ผลก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครที่ตามสูตรหวยลาวที่หนึ่งก็จะเห็นตัวเลขที่แอดได้คำนวณไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ของเราติดที่สาย แปดนะคะ ก็คือ แปดสามนะคะ ก็คือสามแปดนะคะบนนะคะแต่เราไม่มีล่างนะคะก็คือแปดศูนย์นะคะ เราถูก บนนะคะ ก็ กลับเข้ามาเดินแล้วนะคะ จากที่แอดพูดไปเมื่อวันนั้นว่า คลิปก่อนที่แอดพูดนะคะว่าถ้าสูตรหวยเราไม่เข้านะคะ แอดก็จะเปลี่ยนหยุดสูตรนะคะ แต่คราวนี้สูตรเข้าเดินแล้วนะคะแอดก็คงจะเดินต่อนะคะไม่ไม่หยุดสูตรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเดินกันต่อในสูตร ของวันที่ วันพฤหัสนะคะ พฤหัสที่ยี่ จันทร์ยี่สิบสามนะคะ อังคารยี่สิบสี่ พุธยี่สิบห้า พฤหัสที่ยี่สิบหกนะคะ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะ อ่าพฤหัสที่ยี่สิบหกนะคะ อืมพฤหัสที่ยี่สิบหกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำในสูตรนี้กันต่อนะคะ ของสูตรหวยลาวที่หนึ่งนะคะ อาจจะมืดสักหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ฟ้ามันมันสลัวสลัวนะคะ เราจะเริ่มที่นี่ก่อนนะคะแปดศูนย์นะคะ แปดบวกศูนย์มีค่าเป็นแปดนะคะ นับเพิ่มแต้มนะคะเป็นเก้าเป็นศูนย์และเป็นหนึ่งนะคะ อ่าแล้วก็จะมาดูคู่ชนนะคะ สามบวกแปดนะคะ เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ อ่าเราจะได้ทดหลังก็คือหนึ่งนะคะ นับเพิ่มแต้มนะคะเป็นสองเป็นสามและเป็นสี่นะคะ เราก็จะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคู่ชุดที่แปดกันก่อนนะคะ แปดหนึ่งนะคะ แปดสองนะคะ แปดสาม และแปดสี่นะคะ คู่ชุดที่เก้านะคะ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสองนะคะ เก้าสาม และเก้าสี่นะคะ คู่ชุดศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามและ ศูนย์สี่นะคะ คู่ชุดที่หนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม และหนึ่งสี่นะคะ นี่ก็จะเป็น คู่ชุดของงวดวันที่ยี่สิบหกนะคะพฤหัส ของหวยลาวนะคะของผลหวยลาวนะคะ แอดก็คำนวณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าในสูตรนี้ของแอดนะคะที่วันจันทร์นี้ค่ะแอดติดที่ศูนย์ก็อาจจะได้ทั้งบนและล่างเลยนะคะ แต่แอดไม่มีนะคะแอดมีที่แปดสาม แปดสี่ แปดห้าและแปดหกนะคะ ไม่มีที่แปดศูนย์นะคะ ก็เลยไม่ถูกล่างนะคะเลยถูกแต่แค่บนนะคะ นี่ก็ เป็นงวดใหม่ของแอดแล้วนะคะที่แอดคำนวณเราก็จะมาเดินต่อกันในวันพฤหัสที่สิบหกนี้นะคะ ขอให้สูตร หวยลาวที่หนึ่งของเราเดินต่อเนื่องนะคะ ค่ะขอให้เพื่อนๆโชคดีในวัน พฤหัสนะคะที่ยี่สิบหก มีนาหกสามนะคะ ฝากกดติดตามช่องหวยเด็ดหวยดังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ แอดก็ได้มาคำนวณสูตรเป็นคร่าวๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ในการเสี่ยงโชค ของ หวยลาวนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะขอขอบคุณค่ะ